สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ EP ที่ 99 ในวันนี้นะครับผมอยากจะมานำเสนอพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปี 2530 ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปี 2530 ไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เพิ่งเคยเข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็อยากจะได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับพระกิ่งรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถจะย้อนไปดูในคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้ได้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับที่ผมมาทำคลิปหลวงพ่อโสธรปี 2530 รุ่นนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมได้ไปเดินสนามพระเครื่องนะครับ แล้วก็ได้ไปเช่าพระองค์นี้มานะครับ ซึ่งพระองค์นี้เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปี 2530 นะครับ แต่ว่าเป็นพระ ทำเลียนแบบนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยอยากจะซื้อมา เทียบนะครับ กับพระกิ่งองค์แท้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับว่า ของแท้กับของเทียมเนี่ยเขามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะไม่ได้มาบอกนะครับว่าพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปี 2530 ที่เป็นองค์แท้ๆเนี่ยดูอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลเชิงลึกว่าดูอย่างไรพระรุ่นนี้นะครับ ก็ย้อนกลับไปในคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับ ผมทำไว้ประมาณน่าจะคลิปเดียวนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าพระรุ่นนี้ ของแท้กับของเทียมเนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ ให้ดูกันไปแบบเทียบกันไปเลยนะครับ นี่นะครับด้านหน้า ก็นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็เรามาดูก้นนะครับ นี่ ก้นขององค์พระนะครับ ถ้าหากว่าเป็นของแท้นะครับ จะมี ฝาอุดกิ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ฝาแบบนี้ อุที่อยู่ตรงกลางนะครับ แบบนี้เรียกว่าอุเหลี่ยมนะครับ พระกิ่งรุ่นนี้มีอุสั้นกับอุเหลี่ยมนะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลเชิงลึกเนี่ยเพื่อนๆย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะครับ ของพระรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าของทำเลียนแบบเนี่ยเขาจะไม่มีฝาอุดกิ่ง นะครับ แต่ว่าพระทำเลียนแบบองค์นี้มีการอุดกิ่งนะครับถ้าเพื่อนๆลองดูตรงนี้มันจะมีเป็นวงกลมลางๆ อันเนี้ยเขาอุดเสร็จแล้วเขาก็ตะไบ นะครับ เนี่ยมันพระองค์นี้มีกิ่งด้านในนะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่า พระทำเลียนแบบ นะครับ รุ่นนี้นะครับมีออกมาหลายงานนะครับงานที่มีฝาอุดกิ่งด้านล่างก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่จะดูเราจะดูอย่างไรนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่า พระของแท้เนี่ยเขาจะมีความคมชัดของพิมพ์นะครับแล้วก็มีความเรียบร้อยของชิ้นงานนะครับ เนี่ยแต่ว่าของเทียมเนี่ยเขาจะไม่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ของเทียมเนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ย จะมีขนาดเล็กกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูความคมชัดกันเลยนะครับว่าเขาต่างกันอย่างไรเดี๋ยวให้ดูของแท้ก่อน นี่นะครับจำหน้าองค์หลวงพ่อให้ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูของเทียมกัน เนี่ย หน้าท่านจะติดไม่ชัดนะครับ เพราะว่าที่ติดไม่ชัดเนี่ยเพราะเขาเอาของแท้เนี่ยไปถอดนะครับ ดูตรงนี้ก็ได้ดูตรงผ้าทิพย์นะครับตรง ฐานพระนะครับ ทีนี้มาดูตัวฟอนต์ด้านหลัง อันนี้คือของแท้นะครับ ทีนี้เรามาดูของเทียม เนี่ย ชิ้นงานเขาต่างกันนะครับซึ่ง ของแท้เนี่ยเขาจะมี ความคมชัดของพิมพ์นะครับมีความเรียบตึงของผิวนะครับ แล้วก็ชิ้นงานมีความเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของพระแท้ทั่วไปเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าของเทียมเนี่ยเขาจะเบลอไม่ชัดนะครับ แล้วก็ชิ้นงานไม่มีความเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นหลักการดูพระทั่วไปเลยนะซึ่งเพื่อนๆบางท่านเนี่ย เขาเล่นพระไม่เป็นนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าเบื่อจังเลยพวกเซียนชอบพูดเรื่องความเป็นธรรมชาติคือคุณต้องดูให้ออกนะครับคือของแท้เขาก็จะมีความเป็นธรรมชาติของของแท้ของเทียมจะมีความเป็นธรรมชาติของของเทียม นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับคุณต้อง หัดดูนะครับมันถึงจะเป็นนะครับ แล้วก็ผมต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่า ถึงแม้ว่า พระองค์นี้จะเป็นของเทียมนะครับแต่ว่า ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆนิดนึงหรือว่านักสะสมนะครับว่าอย่าทำลายรูปองค์พระพุทธหรือว่าพระสงฆ์นะครับที่เป็นของเทียมเป็นพระเก๊พระไม่แท้อย่างเงี้ยนะครับเอาไปโยนทิ้งน้ำไปทำลายนะครับเพราะว่าผมเห็นเซียนพระหลายๆท่านนะครับไปทำแบบนั้นนะครับพอเห็นว่าเป็นของแท้โดน ไปเช่าของแท้มาแบบโดนหลอกมานะครับก็โยนทิ้งอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันเป็นการปรามาสหลวงพ่อหรือว่าองค์พระพุทธนะครับโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ เพราะว่าการที่เราไปทำแบบนั้นนะครับมันไม่ต่างอะไรกับการที่เราถ่ายรูปพ่อแม่หรือว่าบุคคลที่เรารักเนี่ยแล้วไปฉีกทิ้งนะครับ หรือว่าไปทิ้งถังขยะนะครับมันไม่ต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆทางที่ดีนะครับถ้าหากว่าเป็นเรารู้ว่าเป็นพระ เนื้อโลหะนะผมพูดถึงเนื้อโลหะ ถ้าหากว่าเรารู้ว่าเป็นพระเทียมเนี่ยหรือว่าไม่แท้เนี่ยก็เก็บไว้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่เอาไว้ไปบูชาเองหรือว่าให้ไป หลวงพ่อท่านไหนที่เราเคารพบูชาปลุกเสกให้นะครับเราก็ ค่อยเอาไปหลอมเป็นมวลสารสร้างพระแท้ในอนาคตได้นะครับอย่างนั้นเราก็ยังได้บุญนะ อันนี้ก็ส่วนตัวของผมผมก็ คิดแบบนั้นนะครับแล้วก็พวกพระปลอมเนี่ยผมก็เก็บไว้นะครับ พวกที่เช่ามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ย นะครับ โอเคครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะขอจบการนำเสนอคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปเนี่ยผมก็จะหาพระเก๊พระแท้พระทราบที่ไม่ทราบที่วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังประเภทต่างๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยนะครับขอบคุณครับ